สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลไทยลีกประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เดินทางมาถึงตรงนี้นี่สนุกสนานกันพอสมควรนะครับไปกันที่สมุทรปราการสเตเดียมครับวันนี้จะเป็นการพบกันระหว่างสมุทรปราการซิตี้ครับดวลกับทางด้านของค้างคาวไฟครับสุโขทัย เอฟซี
ทางสมุทรปราการซิตี้เนี่ยมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นหมายเลข เก้าสิบหก โมฮัมหมัดอิสวานบินมาบัตนะครับเรียกว่าอิสวานก็พอนะครับแนวรับ สี่ คนครับแบ็คขวาเป็นสุพนันบุรีรัตน์ครับคู่กลางจะเป็นจางจักรพันธ์ไพรสุวรรณกัปตันทีม กับทางอาริสซาริโฟวิชโดยทางขวาเนี่ยเกมรับจะเป็นทางเอเนสโตอนันติกุลภูมิภานะครับตรงกลางสี่คนครับทางขวามีทางจักรจักรกฤษลาภตระกูลครับตรงกลางจะมีทางนพลพลคำตรงกลางคนจะเป็นทางยูโตะโอโนะโดยด้านซ้ายจะเป็นทางบารอสทาเดลี่ครับคู่หน้าสองคนจะเป็นทางชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กับทางธีรพลเยาะเย้ยครับ
ครับ
ส่วนทางสุโขทัย เอฟ ซี เนี่ยมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นทางพีรพงษ์เรืองนินครับเกมรับสามคนจะมีทางปีราชลาจังรีดนุกุลกิจครุฑใหญ่กับทางซอมินตุนนะครับตรงกลางสี่คนเนี่ยจะมีทางซ้ายเอกสิทธิ์ฉาวบุตรครับตรงกลางคู่กลางเนี่ยจะเป็นทางณัฐวุฒิเจริญบุตรกับทางวรนาถทองเครือโดยด้านขวาจะเป็นทางศิลาสิงห์กำปังครับ ข้างหน้าสามคนจะมีทางอิฟซันเมโลด้านซ้ายครับด้านขวาจะเป็นทางจองเมียงโอโดยตรงกลางจะเป็นทางจอห์นบาโจกัปตันทีมครับคนอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อ่าวันนี้ก็น่าจะประมาณ สองพัน กลางๆ
นะฮะเอาเกมเริ่มครับ
ประมาณนั้น เอาละครับที่สมุทรปราการสเตเดียมครับเริ่มแล้วนะครับ เขี้ยวสมุทรในชุดสีน้ำเงินถุงเท้าเขียวนะครับแล้วก็ค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซี ครับชุดส้ม วางอยู่ตรงกลางครับดักได้ครับสุโขทัยให้มาที่จอห์นบาโจ เอาละครับขึ้นมาครับณัฐวุฒิเจริญบุตรเปิดมาทางซ้ายบาโจเก็บได้ เอาบอลลงสวยครับหาครับดวงสุพนัน บาโจล็อกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ครับอิสวานนี่ครับทีเด็ดของจอห์นบาโจครับ
โอ้โห มือขวามือเดียวครับอิสวานครับจอห์นบาโจนี่ตัดเข้าในแล้วกดเสาแรกเลยนะแต่ว่าอิสวานอ่านได้ครับนี่สุพนันเอาไม่อยู่ครับแล้วหลอกยิงตรงนี้แต่ว่ากินอิสวานไม่ได้ครับ
นี่ครับแฟนๆไมโครครับมือขวามือเดียวครับ
<laughs>
เสียบอลไปอีกครับเปิดขึ้นหน้ามา เก็บได้ครับบาโจโอ้โหแล้วดูครับปลายหายเลยครับจอห์นบาโจไปแล้วครับให้ช่องนี้อิฟซาเมโลได้ด้วยแต่เข้าซ้ายแล้วจังหวะนี้ได้ยิงแล้วฉลับ
โอ้โห
ทันหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โหไม่ได้ครับ
เกือบไปครับแม่
แม่ อาริสซาริโฟวิชครับ
อาริส จักรพันธ์เปลี่ยนไปทางซ้ายรออยู่แล้วหนุนเข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้มงตั้งมาเก็บได้โอ้โหลั่นไปหน่อยครับยังได้ครับจักริด จักริดด้วยซ้ายแล้วโอ้โหเกือบไปครับแม่บอลกระโดน
โอ้โห
อ่าแล้วครับจอห์นบาโจเก็บได้เบิ้ลขึ้นหน้ามาอิฟซาเมโลกลับตัวได้ พื้นที่เพียบเลยครับแล้วพามาเอง อิฟซาเมโลในกรอบเขตโทษ
โอ้โห
ล็อกเข้าซ้ายแล้วหลุดไปด้วยซ้ายหักมาโอ้โหแล้วล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแม่บอลไปเข้ามืออิสวาน อ่าครับเราได้ยิงจังหวะนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
จังหวะนี้ครับ สมุทรปราการขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เกม พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามาทำได้ในจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูครับใครเป็นคนทำประตูแม่ เป็นสุพนันครับ กดด้วยขวาคุณผู้ชมครับดูครับ หายไปเลยครับนี่ฮะพุ่งสุดตัวแล้วครับทางพีรพงศ์แต่ไม่ไหวครับบอลจังหวะนี้ฮะเจ็บใจเลยครับ
โอ้โหแกยิงเนี่ยแกผ่านซอมินตุนมาเห็นบอลอีกทีนี่คือกระดอนตกพื้น เอาละครับจอมบาโจเปิดโค้งมาแล้วได้โมงจังหวะนี้อ้าวหายเหมือนกันครับโอ้โห
โอ้โห
แม่แต่ว่ามีสัญญาณมาแล้วครับ
เดี๋ยวต้องมาเช็คกันครับวันนี้ต้องถึงขั้น วี เอ อาร์ หรือเปล่าต้องมาดูกันครับ
โอ้แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ย ยกธงว่าล้ำหน้าชัดเจนนะครับ
มั่นใจครับ ครับดูฮะ
ครับ
โอ้ยล้ำไปครึ่งเอวฮะ
โอ้แต่หม่งดีมากครับสะบัดลูกนี้อิสวานก็บินไม่ถึงเลยครับแต่ว่า
ครับ
ถูกจับล้ำหน้าไปไม่ได้ประตูนะครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับจบเกมครึ่งแรกที่สมุทรปราการสเตเดียมครับเป็นทางสมุทรปราการได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากทางธีรพลเยาะเย้ยในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด ครับครึ่งหลังครับเริ่มครับที่สมุทรปราการสเตเดียมครับ
เอาละครับสุโขทัยก็ ต้องลุยต่อครับสวยมากครับศิลาสิงห์ปางเอาลงสวย ให้ไปตรงกลางเบิ้ลเข้ามา หนึ่งสอง แล้วจังหวะนี้จะเข้ากรอบเขตโทษอิฟซันหมุนมาเจอบอลจอมาโจด้วยขวาแล้วโอ้โห
โอ้โห
เกือบไปครับแม่จังหวะกลับตัวมาเจอบอลแล้วหวดด้วยขวาเลยครับ เอาละครับแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหอ้าวหายไปเลยครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเลยความพยายามของจอห์นบัตโจตลอดเกมสำลิดผลแล้วอ้าวนี่ยังไงฮะ
โอ้โห
แม่ลีลาเหลือร้ายครับจอห์นบัตโจ
ประตูที่หกในซีซั่นนี้ครับยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษด้วยขวาและบอลเบียดเสาแรกเข้าไปเลยครับ
อาลิสนี่ได้แค่มองครับยิงลูกนี้สมบูรณ์แบบครับ บอลมันเหมือนจะโค้งออกแล้วมันส่ายเข้ามาเข้ากรอบเฉยเลยครับ
นี่ครับอิสวานเองเนี่ยขาตายครับ ชาเดลี่ครับพาขึ้นมา แล้วจ่ายติดแม่ชยาวัฒน์วันนี้ดู เอาครับยังไม่แก้ตัวได้อ้าวแล้วหลุดมาเลยครับทาเดลี่หลุดมาในกรอบเขตโทษบารอสทาเดลี่ยิงแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
สองหนึ่งครับขึ้นนำไปแล้วสมุทรปราการ
โอ้โหลูกนี้ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับบารอสทาเดลี่ นะครับ
แทงทะลุช่องมาให้ทาเดลี่ครับดูครับ
นี่ หลุดเลยครับแล้วบอลแรกเนี่ยบังดีแล้วยิงเข้าไปที่มุมแล้วจริงๆคล้ายๆกับจังหวะที่ทางพีรพลเยาะเย้ย หลุดไปเหมือนกันแต่ที่ทาเดลี่ยิงเลียดครับ แล้วสำเร็จครับ นี่ฮะบังเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยแล้วด้วยขวาครับมุมดิกครับไม่ไหวครับพีรพล
เอาครับเก็บได้ครั้งหนึ่งจากช่องนี้เบิ้ลไปทางขวา หลุดมาได้แล้วเปิดมาได้มงลูกนี้เราเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับมาเป็นชุดแล้วครับสมุทรปราการซิตี้ครับโอ้นี่ฮะ ต้อนรับแฟนๆกลับเข้ามาสู่สนามครับทำไปเลยครับ
โอ้โห
เป็นทางชยวัฒน์ครับที่เหมือนจะวันนี้จะไม่ได้แล้วนะสุดท้ายมาทำได้ครับ
วันนี้นี่แกเงียบไปนานครับสุดท้ายได้แอสซิสต์ไปหนึ่งและนี่เป็นลูกมงประตูที่สามของสมุทรปราการซิตี้ครับ
แต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับบอลหนึ่งสองตรงกระโหลกอย่างที่บอกเลยครับแล้วทางขวาจากกฤษเหล่เข้ามาในมงเข้ามาแล้วชัยวัฒน์ครับนี่ยอดเยี่ยมครับนี่คือสูตรเข้าทำของทางอิชิอิเลยนะฮะเรามาสำลิดผลอย่างที่บอกครับเป็นบอลระบบ
เอาเก็บได้ในกรอบเขตโทษครับอิซาเมโลแต่หนีไปด้วยซ้ายติดบล็อก หนุนไปทีครับทางซ้ายอ้าวแล้วลงไปผู้สินอ้าวจุดโทษครับโอ้โห
จุดโทษเลยครับโอ้โห
เอาเข้าไปครับ โอ้โห
เป็นจังหวะที่ทาง ศาสนาพงศ์ครับไปโดนเก็บในกรอบเขตโทษครับโดยทางจักริดเนี่ยฮะนี่ศาสนาพงศ์นี่เพิ่งลงไปใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีการเช็ค วี อาร์ ครับคุณ
นี่ครับยืนยันว่าเป็นจุดโทษเลยครับ สูดหายใจเต็มที่แล้วครับสัญญาณมาอิฟสันเมโลย่องมาจอกมาแล้วยิงลูกนี้เอ้าเซฟได้
เอาเซฟได้ครับอิสวานโอ้โห
ซาบินี่ไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โหอิสวานครับ
เอาแล้วครับ
สุดยอดครับ
สุดๆครับโอ้โห้
โอ ย่องไปเยอะไปหน่อยหรือเปล่าครับคุณสุภชัยครับ
อิฟสันเมโลลูกนี้เหมือนจะไปหลอกอิสวานครับแต่ยิงแล้วมันเบาเกินไปแล้วไปตรงที่อิสวานพุ่งไปด้วยครับอิสเมโลครับเอ้าแต่เดี๋ยว
มียิงใหม่หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูว่ายืนอยู่บนเส้นหรือเปล่านี่เป็นตามกติกาเลยนะครับผู้ตัดสินมีสิทธิ์ทำได้ครับ
โอ้โหแต่ว่า จังหวะต่อเนื่องเนี่ยเป็นทางด้านของอาริสซาริโฟวิชอีกแล้วนะครับที่มาสกัดไว้ได้ครับดีครับผู้ตัดสินเช็ค
ครับ
วี อาร์ ครับ
ยังไงฮะยิงใหม่ครับโอ้โห
โอ้ยิงใหม่ครับโอ้โห
ดูครับดูเท้าของอิสวานโอ้
โอ้ชัดเจนครับ
แน่นอนครับชัดเจนครับ
ทางนี้ชัดเจนครับ
เอ้าอย่างนี้ไม่ดีครับ อย่างนี้ไม่ดีครับมีใบแล้วครับ
มาแล้วครับนี่ครับจังหวะ สุพนันโดนครับแล้วก็ ผู้ตัดสินครับชี้เลยครับว่า แบบนี้ไม่ได้ครับถือว่า ไม่เคารพคำตัดสินนะครับแล้วก็มีการประท้วง
ดูว่าแกจะใจแข็ง
เอา มาครับ
ดูครับอิฟสันเมโล
อิฟซันไม่ยอกแล้วเซฟอีกโอ้โห
โอ้โห
เอาเอาเข้าไปครับ
โอ้โห
เอาเข้าไป โอ้โหพ่อคุณ
จะมีเช็ค วี อาร์ อีกหรือเปล่าครับอิสวานครับวันนี้
นี่ครับ
ซาริโฟวิชต้องยอมแกครับวันนี้อ้าวโอ้โห
เอ้า เดี๋ยวครับยังไง ยังไง
ยิงใหม่ครับถ้าภาษากายแบบนี้แล้วยิงใหม่ครับ
นี่ครับโอ้
เช็คก่อนเช็คก่อนครับ
ซาริโฟวิชแก ปวดหัวเลยครับแต่มันต้องตามกฎครับตามกติกาครับตอนนี้ผู้ตัดสินกำลังเช็คกับ วี อาร์ อยู่ครับ
คือผู้ตัดสินไม่ใช่เป็นคนตัดสินจังหวะแบบนี้นะฮะคือจังหวะอย่างนี้เป็นทางผู้ตัดสิน
ใช่ครับ
วี อาร์ ส่งสัญญาณเข้ามาบอกแกครับ
ยิงใหม่ครับเอาเอาโอ้โห
ยิงใหม่ครับโอ้โห เหมือนเดิมครับ
เอา
ว่าแกไม่ได้ครับ
แล้วนี่ครับใบเหลืองมาครับแจกให้อิสวานครับที่ไปโวยใส่ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ แต่ชัดเจนนะครับคุณสุรชัยครับชัดเจนครับนี่ครับสองเท้าครับออกจากเส้นมา
ชัดเจนครับชัดเจนครับ
เปลี่ยนคนยิง
คราวนี้อิฟสันเมโลจะยิงหรือเปล่าครับ
พอแล้วครับ
จอห์นบอกพอแล้วจอห์นบอกพอไม่ต้องพูดนะฮะ
จอบอก จอ จอบอกอิฟอิฟพักก่อน อ่าครับดูจอมบาโจ้ครับดวลกับอิสวานครับ
บิ๊กจอนครับดูครับ
มาแล้วครับบาโจ้ แล้วยิงเรียบร้อยครับอ่าแล้วครับไล่มาเป็นสองต่อสามแบบนี้นี่สนุกแน่ครับช่วงเวลาที่เหลือครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห
สุโขทัย เอฟ ซี ครับจุดโทษของจอห์นบาโจ้ครับไล่สมุทรปราการมาเป็นสองต่อสามครับ
เป่าจบเกมครับ
โอ้โหสุดมันครับที่สมุทรปราการสเตเดียมครับ เจ้าถิ่นครับสมุทรปราการครับเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไปได้สามประตูต่อสองครับ